อัสตอมสี่สองหนึ่งแปดสี่สองหนึ่งแปด มาแล้ว อันนี้ออกแล้วครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าหนึ่งทำขบวน ห้าร้อยหกสิบสี่นาทีขบวนสามแปด ด่วนพิเศษสามแปด แล้วก็ขบวนสี่หก ตอนนี้กำลังเข้ามาที่บางซื่อครับจะจอดชานชาลาที่หนึ่ง ขณะนี้เวลาที่สถานีบางซื่อก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบเอ็ดนาที ล่าช้าไป เยอะพอสมควรนะครับ มาแล้วเสียงหวีดมาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สายใต้ทั้งขาเข้าขาออกนะครับออกจากกรุงเทพก็ล่าช้าทุกขบวน มีต่ำๆขบวนละชั่วโมงครับกว่าจะออกได้ ส่วนขาเข้า ไม่ต้องพูดถึงครับ สามสี่ร้อยนาทีแต่ละขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์นี่สิบชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเลยนะ สิบชั่วโมงนะครับไม่ใช่สิบนาที แต่เขานับเวลาเป็นนาทีกัน มาแล้ว ขบวนสามแปด
ขอบคุณสถานที่เดินทางปีใหม่ในชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
ด่วนพิเศษ
ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามแปดสุไหงโกลกกรุงเทพ เข้าสู่สถานีในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
อัสตอมสี่สองหนึ่งแปดสี่สองหนึ่งแปด มาแล้ว ห้าร้อยหกสิบสี่นาที มา แม่ทรหดเหลือเกิน
ตามออกจากสถานี
ต้องยอมใจผู้โดยสารแล้วครับ
สองสถานี บางพลีลำชีดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี เชียงใหม่
ขบวนสามแปดเข้า อันนี้ออกแล้วครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าหนึ่งทำขบวน กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนสิบสาม ล่าช้าเสียเวลาเหมือนกัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ขบวนสามแปด ตามตารางบอกว่าห้าร้อยหกสิบสี่นาที เอาการเอาเรื่องเหมือนกันครับ ชานชาลาที่สามเป็นตู้ คอนเทนเนอร์ เรามาอยู่ด้านทิศใต้ของสถานี ขบวนสามแปด จอดส่งผู้โดยสารอยู่ พร้อมออกแล้วครับ ขบวนสามแปด แล้วก็ขบวนสี่หก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับขบวนนี้ล่าช้ามโหฬาร ล่าช้าหนักมาก ขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ล่าช้าเหมือนกันนะครับ หกร้อยสี่สิบห้านาทีนะ เจ้านั้น ส่วนเจ้านี้ ห้าร้อยหกสิบสี่นาที ก็มาเข้าบางซื่อนี่ก็ถือว่าถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ส่วนสถานีกรุงเทพนั้นก็ รออีกแป๊บหนึ่ง อัลสตอมสี่สองหนึ่งแปด ออกรางนี้นะครับรางนั้นตันนะรางเก่า สุไหงโกลกกรุงเทพ ตู้นี้ปาดังเบซากรุงเทพนะครับสองตู้สุดท้าย อ่าเสียงดังดีจริงๆ ออกไปแล้ว ก็จบการรีวิวขบวนเสียเวลานะครับ รางตรงนี้นะเป็น ทางแยกเก่านะครับ น่าจะเก่าหรือเปล่า แต่ตรงโน้นไม่มีไม่มีทางไปแล้วนะเป็นกอหญ้า นั่นนะตรงนั้นเป็นกอหญ้า แล้วก็ใช้แค่ตรงนี้แหละครับมารวมกันมันทำให้เสียงดังนะเมื่อกี้ ส่วนนั้นน่าจะขบวนเจ็ด สองหกนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็พาผู้ชมมารับ ชมนะครับขบวนเสียเวลาก็น่าเห็นใจผู้โดยสาร แล้วก็เหตุการณ์อย่างนี้นานๆก็ เกือบจะบ่อย <laughs> สายใต้นี่ไม่รู้จะว่ายังไง อ่าอันนี้ก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมด้วย ทำให้รถช้านะครับต้องใช้รถกรุ๊ปนะสามหนึ่งหนึ่งแปดต้องวิ่งไปช่วย ในช่วงที่มีน้ำท่วมน้ำขังนะครับรถวิ่งผ่านไม่ได้ก็ต้องเสียเวลากันหมดเลยครับทุกขบวนที่เป็นสายใต้ทั้งขาเข้าขาออก เอาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะที่เดินทางไปกับขบวนสายใต้แล้วก็รฟทนะฮะเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติก็เหนื่อยพอกันแล้วครับ วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขบวนสามแปดไปแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ